สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่ละคนแนะนำตัวกันหน่อย
ชื่อโน่ครับ
รับบทเป็น
โน่ภูหลวงทองประเสริฐครับ
รับบทเป็น
รับบทเป็นบีบอม
เอ่อเทอร์โบครับชนกชนบุญมานวงศ์รับบทเป็นเจครับผม
ก้าวหน้าครับ รับบทเป็นซองครับ
วินเนอร์นะครับ รับบทเป็นอุลต้าครับ
ผมได้นะครับ รับบทเป็นยูครับ
อ่ะ character ของแต่ละคนเป็นยังไงคะเรื่องนี้
เอา character ของผมก่อนนะ
อืมได้
ผมเป็นคนแบบสุขุมนะครับ
อ่า
เออ
หน้าตาดีน่ารักใจเย็น
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ที่พูดมานี่คือผิดหมดเลย
อันนั้นของผม
อะไร
อันนั้นของผม
ผมพูดถึงผมพูดถึงคนที่อยู่ข้างๆผมอยู่
เอ้ยเอ้ยเก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียด
ใช่เขาเป็นคนแบบใจเย็นเนี่ยครับเขาเป็นคนดึงสติคนอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราอยู่กับเราได้
เขาถาม character ตัวเอง
เขานะ
กันเล่ากันลอย
เขาถามของพี่
อะไร
อันนั้นของผม
อะไร
อ่ะเราก็สลับบอกของพี่
อ่
ใช่ก็บอกกับพี่ดิเออ
อ่า
า
สำหรับของ character ของพี่แดนนะครับ หรือว่ายูก็จะเป็นคนที่ใจร้อนมาก ผมต้องเป็นคนห้ามตลอดครับ เขาจะเป็นคนแบบใจร้อนห่ำๆแบบ
เออ
ทำอะไรไม่ค่อยคิดอะครับ
โอ้ ไม่ไม่ได้ด่า
ไม่ได้น่าพี่
โอเคครับ
ได้ครับ
ของผมเหรออ่ะบอกมา
บอกตัวเองสิ
ครับ
บอกเลย
ครับ
ก็พี่สิ
บีบอมนะครับ เป็นคน โลกส่วนตัวสูง เป็นคนรักอิสระครับ แต่ว่า จริงจังกับความรักมาก แล้วก็เก่งทุกอย่าง ร้องเต้น เออไม่เต้นสิ <laughs> กีตาร์เรียนก็เก่ง ดนตรีก็เก่ง เตะบอลก็เก่งครับ
อืม
มีอะไรอีก
อืม
น่าจะหมดแล้ว
ครับ <laughs> พอแล้วฮะเก่ง
เออหมดแล้วแหละ
รวยด้วย
พอแล้วฮะ
เก่งเก่ง
ครับเจนะครับจะเป็นคนนิ่งๆครับไม่ค่อยพูดเป็นหัวหน้าวงแล้วก็ เป็นคนพูดน้อยคิดเยอะ
อือฮึ
อ่าแล้วก็ ที่สำคัญก็คือเป็น perfectionist อะเป็นแบบ เก่งทุกอย่างแล้วก็ต้องเนียบทุกอย่างเป๊ะๆทุกอย่างฮะ
ส่วนซองซองจะเป็นคนที่เอ่อตลกแล้วก็ร่าเริงสดใสครับซนมากๆก็คอยแกล้งคอยยุ่งคนอื่นไปเรื่อยครับ
ตัวจริงตลกไหม
เป็นคนเท่จริงๆเป็นคนเท่แล้วก็จริงๆตรงข้ามมากเลยเพราะว่าเป็นคนหล่อเท่ไง
อืม เอ้ย
เฮ้ย
ในท่อในท่อ
อืมอ่ะแล้วอย่างนี้เรามีทั้งเล่นกีฬาแล้วก็ดนตรีใครทำอะไรกันบ้างคะเรื่องนี้
ครับ
เราสองคนเล่นกีฬาเนาะ
ก็สำหรับในเรื่องนี้อุลต้ากับยู
ครับ
ก็จะเป็นคู่หูกันครับ
อืม
เป็นคู่หูด้านกีฬา เล่นก็เล่นตำแหน่งเดียวกันยืนคู่กันตลอดก็ไปไหนไปด้วยกันตลอด
อืม ขี่หลังขี่คอกันไปด้วยเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็คือถ้าซ้อนคอกันได้ก็ซ้อนแล้วครับ
อืม
<laughs>
อยากให้สังเกตอ่าเบอร์เสื้อข้างหลังด้วยนะครับ
อ่
ครับ
เอ้ย
าเฮ้ยส
ไปเซอร์ไพรส์ให้
เฮ้ย
เอ้ย
รอไปดูครับ
รายละเอียด
ตัวเดียวกันหรือเปล่า
เฮ้ย
ใส่ตัวเดียวกันหรือเปล่า
เมื่อเช้าไงเอาเอาพี่ไปใส่ทำไม
อ่ะไหนยังไงแฉสิ
แผลอะไรใช่วินเหรอ
เออเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อเช้าคืออะไร
วิน ไม่ใช่เมื่อเช้าแค่แบบใส่เสื้อสลับกันเท่านั้นเอง
อืม
ไม่มีอะไรครับผมแค่ขโมยเสื้อพี่เขามาใส่
อืม
ใช่
มันคือความเคยชินหรือเปล่า
เออเสื้อตัวเดียวกันหรือเปล่า
เอ้ย
แต่โวยวายใหญ่เลยนะเสื้อตัวเล็กไป
เฮ้ย <laughs>
<laughs> ผมเอามาใส่แล้วก็เอ๊ะทำไมมันตัวเล็กลง
อืม
กำใหญ่ขึ้นกำใหญ่ขึ้น
เอองามใหญ่
เฟิร์มเฟิร์ม
อ่ะแล้วแล้วทั้งสามคนล่ะ
ครับ
ครับ
ส่วนพวกเราสามคนก็เป็นนักดนตรีครับ
ครับ
แต่ว่าเราใส่ชุดนักบอลด้วย
ไม่
อ๋อเราเตะบอลได้เราเรา
ไม่ จริงๆอ่ะโน่เป็นแบบ intersex
คือไง
เราคือ
คือ
คือเธอเหมาทุกอย่าง
คือ เหมาทุก
ใช่
เล่นได้
อย่าง
เนี่ย
ทุกอย่าง
อ่า
ศัพท์คณิตศาสตร์
ทำได้
สับ
มาอีกแล้ว
ทุกอย่าง
คณิตศาสตร์
ศัพท์คณิตศาสตร์มาอีกแล้วอ่ะ
นึกไม่ออก
เฮ้ย
ครับ
อ่าก็
เจครับเป็น หัวหน้าวง
ไม่ใช่
อ่าตัวเองก่อน
ตัวเองสิ
เอาตัวเองก่อน
อ๋อ โน่เล่นทั้งกีฬาแล้วก็ดนตรีด้วยครับแต่ไม่เก่งสักอย่างหรอก
หมายถึงหมายถึงบีบอม
ก็บีบอมมาแหละโอ
อ่า
อ่า
เค
ครับส่วนเจนะครับจะเป็น
เราสองคนไปเลย
เอ่อเราเราสองคนจะเป็นนักดนตรีครับจะเล่นวงกัน
อืม
แล้วก็ จะเจอ่ะจะหนักไปทางเรียนเก่ง
อืม
เป็น เรียนแบบ เก่งอ่ะทุกคนอยากให้ทุกคนอยากให้แบกทุกคนอยากให้ติวให้แต่เราก็จะแบบมีทรงของเราหน่อยเออเพราะเรา
อืม เออเราก็เก็บทรงหน่อยเก็บ
เราน้อยใจแอบน้อยใจเราก็ไม่ไม่บอกอ่า
แอบกัก แอบกัก
อ่า
เออ
ครับแต่เราก็ยังเปิดเผยอะไรไม่ได้ส่วนซอง
เออ ซองก็เล่นคีย์บอร์ดครับเป็นคนซนๆแล้วก็กวนๆไปเรื่อยอะ
ฮะ เรียนเรียนได้ไหมฮะ
โอ้ยเราเรียนเราเรียน
โอ้ย
<laughs> จริงๆเราก็เรียนเก่งแหละแต่เราก็แบบเอออยากอยากแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ให้ทุกคนรอติดตาม
เออ
อ่ะไหนๆวันนี้ก็มีการแข่งขันกีฬากันสองทีมใช่ไหม
อืม
ครับ
ครับ
ทีมเราอ่ะมีอะไรเด่นกว่าเขา สักหน่อยสิโชว์หน่อยขิงเขาหน่อย
ก็
เขาบอกว่าอะไรนะ
พวกคุณแข่งด้วยเหรอ
อะไรเนี่ย
แต่ก็อย่างแรกก็ รูปร่างหน้าตาครับ
โอ
เออ
ทั้งสูงทั้งใหญ่
้
เออ
อ่ะ
ตัว
ตัวใหญ่
อ๋อตัว
ตัว
อ๋อตัว
ฮะ ทั้ง
ครับ
แค่แค่ส่วนสูงกับ ความหล่อเหลาก็กินขาดแล้วครับฝั่งวิศวะสู้พวกผมไม่ได้ครับไม่ต้องพูด
เออ
อืม
ถึง skill การเล่นฟุตบอลเลยครับแบบเทียบเราสามคนไม่ติดเลยครับในสนาม
อืม
ใช่ครับ
วินเนอร์แบกฮะ
อ่า อ๋อ
ครับ
แต่วินเนอร์กับจอมได้ตีกันทุกวัน <laughs> มันเล่นอะไรเนี่ย
เอาเมาส์หน่อยฮะวินเนอร์กับจอมนี่คือสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันมา
อ่า
ที่คณะอุ้ยแล้วเขาเขาตีกันทุกวันจริงๆฮะสองคนนี้
ตีกันทุกวัน ไม่เข้าใจตีกันอะไร
สนุกแต่น่ารักครับ น่ารัก
<laughs> น่ารักมาถามถามถาม
เพิ่งรู้ว่าเรียนด้วยกัน
ครับ
เขาก่อน
โอ้นานแล้วพี่
เอ้า
<laughs> เอ้า
เอ๊ะถ่ายกันมากี่เดือนเรามากัน
เออ
<laughs> สี่
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากผลงานให้แฟนๆติดตามหน่อย
ครับ
ครับ
ครับก็ฝากนิติแมนแฟนวิศวะด้วยครับแล้วก็นักแสดงทุกคนตั้งใจมากๆครับ
อืมอืม
ผู้กำกับทีมงานก็เหนื่อยมากๆกับเรื่องนี้ครับ
แฟนๆจะติดตามข่าวสารพวกเราแต่ละคนได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ครับก็ ไอ จี plant dot n นะครับ p l a n t dot n ครับ
ใช่
Dot Entertainment ครับ
อืม
ครับ plant dot n plant dot n
จริงอ่ะ แพนเอ็นเออ
อ๋อเหรอ
p l a n t dot n นะครับ แล้วก็สามารถติดตามอัปเดตผลงานของเราได้ที่
ใช่
ไอ จี ของพวกเรา
ทั้งห้าคนนี้เลยใช่
อ่าทั้งห้า คนครับก็ ไอ จี พี่ก้าวก็ก้าวหน้า
ก้าวหน้า
ของโบก็เทอร์โบ ที บี ครับ ของพี่โน่
โน่ภูหลวงครับ
ครับ
ของผมวิน underscore นี่สองครับ
ของผมชายแดนสิบสี่ครับ
อ่าใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี
อ่า เร็วๆนี้อ่า
งาน ใช่เดี๋ยวเร็วนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์นะครับพวกเราก็จะมีงานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์ของเรานะครับประมาณ
ครับ
กลางเดือนมีนา
กลางเดือนมีนา
กลางเดือนมีนาคม
นะฮะยังไงอยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะครับ
รอติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
มาด้วยนะ
เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ
ครับครับ